เลือกเส้นทางให้ถูกแล้วจะได้เป็นคนแรกอ่ะฮะ โอเค เลือกเส้นทางอย่างนั้นหรอ ไปกันเลยนะฮะ เลือกแบบไหนอะ ไม่เห็นมีให้เลือกเลย อ๋อนี่ไงซ้ายกับขวาเนี่ยไปทางนี้แล้วกัน โอ้มันก็ ไม่ได้ต่างกันนี่นา ไม่ว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวา อ้าว แต่อันนี้ต่าง <laughs> นะฮะ มาตัน โธ่ อันเนี้ยต่างปะโอเค อันนี้ไม่ต่างนะฮะ เอ้ย ต่างแหละ แต่เรามาถูกทางนะฮะ มันจะมีทางตันกับทางไม่ตันอย่างนั้นสินะ อุ้ย ใหญ่จริงๆเลย ดีนะที่เขาเอา6คนนะฮะ ถ้าเขาเอา น้อย น้อยๆแบบสัก3คนแล้วก็แย่แน่ อ้าว ประตูผิดทาง ทางนี้ทางนี้นี่ <laughs> แม้แต่ประตูเส้นชัยยังมีประตูหลอกกะเธอเอ้ย